ก็สมัยเลโลจิมกอนสกีโอเองจะไกสอนหรือว่าการย่องมา Microsoft Word เฮในเบื้องต้นโปรแกรมนี้นะเฮที่ยัดดะซึ่งโปรแกรมนี้นะจะนำใช้มาสำหรับหรือว่าย่องสำหรับการพิมพ์เอกสาร การมาแต่งเอกสารแนวกีแนวนายเฮซึ่งอีจะจองโปรแกรมนี้นะซึ่งก็จะจุดพิเศษหรือว่าสิ่งที่อีจะต้องมาเรียนเนื่องจากเกอมากแนวฮะตัวย่ออีจะคลิกกูดดะมาโปรแกรม Word นั่นเลยฮะอ่าอีคลิกกูดเลยหลังจากนี้ก็จะกลายโซดาหน้าต่างของ Word ดักลวงอาจจะมันนะฮะซึ่งการที่จะพิมพ์เมื่อก็แล้วแต่ทำอิดคืออันอีกตั้งค่ามาตัวกินการเลยตั้งค่ามาภาษากินะภาษาหรือว่าฟอนต์ที่ต้องการที่จะพิมพ์ฟอนต์ของมาตัวหนังสือกาเลยอ่าอีกูดจะมาแต่ละฟอนต์ที่ดาวน์โหลดอุ่นนั้นนะจะมากแนวซึ่งอีจะเลือกมาใส่เสถา โอ ที ซึ่งกินะจะมาพิมพ์มาภาษาลาวปกติส่วนตัว A กินะบาร์โตกินะกินะจะมาปรับเคลื่อนนะปรับเคลื่อนมามาขนาดของตัวหนังสือแล้วก็ส่วนตัวกินะมาปรับประยุกต์ขนาดของตัวหนังสือกินะได้สามารถปรับโดยที่เดอำจำเป็นที่ต้องกูดมาด้านหน้าเดสามารถกูดมาด้านหน้าก็เบื่อนกินะก็เบื่อนนะอ่ากินะเลือกขนาดสิบสองหรือถ้าเดมจูกุดนะเดี๋ยวคลิกกินะเลยตัว A นะเคลื่อนเลยกินะขนาดสิบสี่รูปประยุกต์ขนาดสิบสองมันมั่งกินะมาเบื้องต้นในการมาการที่จะพิมพ์หลังจากที่ปรับนักหวดอันอีที่จียอดามา layout เฮ layout ตัวกินะสองของ layout หวดอันอียอดามามาต้องยอมาใส่กินะจะมาเดตั้งขนาดของหน้าเจียฮะยีเดจะเซมา เอ สี่ บ่ เอ ห้า เอ สาม มา A มาเดก็แล้วแต่ก็จะมาฟังก์ชันเดเกินนะจะฟังก์ชันอันเลือกหรือว่าขนาดของหน้าเจียกินะจะมามาตรฐานของหน้าเจียเซเจีย เอ สี่ อ่ากินะมาเจีย เอ สี่ แล้วถ้าว่าบางคนที่สำหรับเขียนมาบทหรือว่าเขียนเอกสารที่มาทางการเนาะเบิ่นได้กำหนดอุ่นขนาดของมาหน้าเจียกินะเฮ้ยอีจะต้องกุดนะมันก็เบื่อนหรือว่าจิกุดอะซนกินะก็เบื่อนนะจิกุดซนนะก็เบื่อนกินะก็เบื่อนมันเยอะหรืออีจะไกกุดมาโตซ้ายนะก็เบื่อนนะว่าอีไกกุดอะตัวสุดท้ายนั่นแหละตัวสุดท้ายกินะหัวก็เบื่อนมันเยอะแต่โดยปกติโอจะจ้องมาจะคลิกแต่ซนกินะเพื่อก็หมายอ่าจะคลิกซนนะปึ๊บ นี่นะมันขนาดของหน้าเจียอันนี้ไงมาอ่ากินนะอันนี้ไงคลิกตัวที่หนึ่งกินนะกิมากิมาลองเบอร์กี่ฮะลองเบอร์แล้วกิมา left ลาเวฮะแล้วก็กินนะมาลองโจกินนะเนี่ยมาลองบืนนะสุลองบืนลองกี่แล้วก็กี่มาลองบลาฮัมฮะบลาฮัมลากี่กี่มาลองบลาเวอ่าอันนี้ตั้งขนาดของนาเจียตัวอย่างระยงที่เซนมากบาร์ฮะบาร์ซันตีคลิกเซซันตีก็อ่าส่วนบลาฮัมเซนมาเซสามก็อ่าสามซันตีส่วนลองลองดากเซสองมันเยอะเออแล้วก็ตัวบลาฮัมก็เซกบาร์มันเยอะสองซันตีจะมาโดยปกติจะมานำหน้าเออมาบดเป็นมาเนี่ยจะจองขนาดประมาณน้ำหน้าแล้วคลิกโอเคเลยอ่าก็จะเปลี่ยนออโต้เลยฮะทีนี้จะเปลี่ยนขนาดลงหน้าไกหน้าก็มาสามหน้าหน้าก็มาสองแล้วก็คิดหน้าขึ้นลงเบอร์ก็มาสองนะแล้วก็คิดหน้าจุดหน้าก็มาสองมันเยอะอืมจะมาขนาดมาตรฐานนะจากนี้มาเปลี่ยนอันเรียบร้อยส่วนมาเมนูต่างๆก็คือส่วนตัวนี้เนี่ยจะมาตัวเข้มตัวอย่างนะนะจะมาตัวเข้มนั่นน่ะอ่าถ้าเรียบร้อยนะก็จะมาตัวปกตินะอ่าส่วนนี้นะจะมาหนังสือมาติงฮะหนังสือสิการเนี่ยหนังสือติงคลิกหน้าหนังสือติงทาสีห้วยแล้วก็หน้าหนังสือสิการส่วนนี้นะมาคิดคิดกันรูมหรือว่าคิดกองฮะนะนี่นะจะคิดกองแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาสีลบนี่จุดเด่นหนังสือปกติแต่นะการที่จะเปลี่ยนตัวหนังสือได้หนึ่งเดี๋ยวก็ต้องทาสีเหมือนตัวนี้นะนี่นะมาสีพื้นอ่าหรือว่าสีพื้นของตัวหนังสือตัวอย่างสีสีเหลืองเนี่ยก็จะหมายนะนะสมมติเดมเดเดี๋ยวก็ทาสีก็ต้องคลิกหน้าเสมา no color ฮะก็จะมาเนาะนะต่อยอกินมาสีของตัวหนังสือที่สีเดียวกินมาสีเฮียงเดี๋ยวต้องทาสีเดี๋ยวแต่งยอเลือกสีเดี๋ยวกินจะมาสีจะง่ายฮะอ่านั่นนะสีเฮียงปกตินี่นะมาฟังก์ชันของมาพวกการที่จะมาพิมพ์หรือว่าจะแต่งอันใดอันหนึ่งเดี๋ยวต้องตั้งค่าพวกนี้นะอันก็อันก็มาพร้อมเพื่อที่จะนำใช้ในการที่จะพิมพ์เพื่อจะสมายเดะในเวลาที่จะ Teng mơ ha. ส่วนเมนูต่อยอจะมาอันนาตัวกินะกินะจะมาหนังสือ ตัวอย่างนะพิมพ์มา กินะมาหนังสือ เดี๋ยวจะได้บลา อันก็ยัดลันบลากีอ่ากีจะมา อันหนังสือยัดกลางกรัง กีอันหนังสือก็ยัดมาบลาห้ามกาย อ่า กีหนังสือบลาเวกายอ่าพิมพ์บลาเวกาย ส่วนกินะจะมามา เมนูมา ขีดย่อหน้าหรือว่า เซญอเซย่อหน้าบ่หรือว่าเซมาเครื่องหมายดังกลาง หนังสือคือนี่ ส่วนนี้นะจะมันมาเลขหรือว่ามา number เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะก็มามันย่อแต่ว่าเดี๋ยวนะก็จะเรียงย่อเสลียงย่ออยู่ก็จะอำเสมอย่อมันตัวทำอิฐฮะ จะมารูปแบบเดียวกันนะ อ่า ตัวกี้จะมาระยะห่างของระหว่างบาร์แถวตัวอย่าง อ่าที่บาร์แถว จะทาสีสมมติจะได้อันก็ อันก็จะย่อเด้เดี๋ยว ขนาดเดียวจะอยู่อยู่อยู่อ่า นี่ กินน่ะ ขนาดปกติอ่า แต่อันว่า แถวสินะก็มันนะตัวนี้.